สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอแรกที่คุณครูตั้งใจจะมาทำรวม ความรู้ในเรื่องของเซตนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่1นะคะเดี๋ยววิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของความหมายของเซตนั่นเองนะคะเซตหมายถึงอะไรเอ่ยนะคะพูดง่ายๆเลยทุกคนเนี่ยเซตที่มาจากภาษาอังกฤษที่เขียนว่า set นะคะหมายถึงนะคะทุกคนหมายถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการรวมกลุ่มกันเนี่ยเป็นกลุ่มเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเซตในทางคณิตศาสตร์นะคะเขาเรียกว่าเซตนะคะ ทีนี้นะคะและเราเนี่ยจะเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตนะคะว่าสมาชิกนะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวคุณครูขอไฮไลท์คำว่าสมาชิกนี่สมาชิกนะคะ เนาะอย่างเช่น นี่ทุกคนไปดูในเอกสารเลยนะคะ เซตของชื่อวันในสัปดาห์เห็นไหมชื่อวันในสัปดาห์เนี่ยก็เป็นกลุ่มใช่ไหมคะ เป็นกลุ่มทีเนี้ยเซตเนี้ยก็จะมีสมาชิกซึ่ง เซตของชื่อวันในสัปดาห์ก็จะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เนาะอันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างแค่หนึ่งตัวอย่างนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่าแล้วเซตในทางคณิตศาสตร์นะคะเราจะเขียนได้ยังไงเอ่ยนะคะการเขียนเซตเนี่ยทุกคนในทางคณิตศาสตร์เนาะการเขียนเซตในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราจะเขียนได้2แบบนะคะแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบแจกแจงสมาชิกแบบนี้จะง่ายเดี๋ยวขอไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเขียนมาให้เลยว่าแบบนี้ซึ่งแบบนี้ง่ายทุกคน แบบนี้ง่ายแบบแจกแจงสมาชิกง่ายทีเนี้ยแบบที่2นะคะก็ยากขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่าเป็นแบบ บอกเงื่อนไขนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาลองยกตัวอย่างนะคะก็คือเป็นการเขียนทั้งสองแบบนี้ใครที่ดูจบคลิปนี้ก็คือจะได้ สามารถเขียนได้นี่แน่นอนแล้วก็รู้ความหมายนี้ได้แน่นอนนะคะแบบแรกก็คือเป็นการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะคะเดี๋ยวขออธิบายผ่านตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะเดี๋ยวไปดูข้อแรกก่อนเขาบอกว่าเซตของสระในภาษาอังกฤษนะคะเซตของสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างเอ่ย A E I O U เนาะทีนี้เราจะเขียนได้ยังไงเอ่ยวิธีการเขียนนะคะการเขียนเซตเนี่ยเราจะใช้ ปีกกาก่อนปีกกาควรจะวาดไม่สวยนะทุกคนนี่ม.4 ทุกคนจะได้เขียนปีกกานะคะปีกกาเปิดก่อนเซตของสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ A E I O U เนาะแล้วเราก็เขียนสมาชิกของเขาไว้เลยมี A แล้วก็คั่นด้วย คอมมานะคะนี่ A E I O U และก็อย่าลืมปีกาปิดนะคะ ปีกาแบบนี้ปิด นี่แบบนี้นะคะ <laughs> เนาะมันก็จะมี A E I O U ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย แต่ละสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยคั่นด้วยคอมมาแค่นั้นเอง อันนี้เขาเรียกว่าการเขียนแบบแจกแจงสมาชิก ฟังถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะคะ จะเขียนได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวไปดูข้อที่ 2 กันอีกนะคะ ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 บอกว่าให้เขียนเซตของจำนวนคู่บวกนะคะ ที่น้อยกว่า 10 ทุกคน ให้เขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะแจกแจงสมาชิกเป็นเซต และทีเนี้ยคู่บวกคือมีสมาชิกอะไรบ้าง แล้วเราก็เอาแต่ละสมาชิกคั่นด้วยคอมมาคู่บวก คู่บวกคือเริ่มต้นที่อะไรเอ่ยจำนวนเต็มบวกเนี่ยเป็นเริ่มต้นที่ 1 2 3 นี้เนาะ แต่ว่าเขาต้องเป็นการเป็นจำนวนคู่ เราก็เขียนเลยค่ะ 2ต่อไป 4 เราก็คั่นด้วยคอมมา 6 8 เขาบอกว่าน้อยกว่า 10 นะทุกคน ดังนั้นเราไม่นับ 10 นะ นี่เขียนไว้ แล้วก็อย่าลืมปีกาปิดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ง่ายไหม <laughs> อันนี้คือแบบแจกแจงสมาชิก ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ก็คือเซตอะไรเอ่ย อันนี้เซตนี้มีชื่อว่าเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะที่มี 2 หลักจำนวนเต็มบวกที่มี 2 หลักทุกคน คือเต็มบวกเนี่ยเริ่มต้นที่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเนาะ ทีเนี้ยถ้าเป็น 2 หลักก็เป็น 10 ใช่ไหมขั้นด้วย 12 นี่นะคะ 13 ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน มี 2 หลักก็ถ้าเราบอกว่าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะใช้จุด3จุดเนาะ นี่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละจุด3จุดตัวนี้แสดงถึงว่าการไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมคอมมาปิดไว้นี่เห็นไหมคอมมาตรงนี้ไว้ สมาชิกตรงนี้เราสามารถเติมได้เราจะรู้ว่า 14 15 16 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถึงเท่าไหร่เอ่ย 2 หลัก ก็ถึง 99 เนาะนี่ เพราะว่า 100 ถัดไปเนี่ยมันเป็น 3 หลักแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็ปิดเลย ปีกาปิดนะคะ มีเปิดก็ต้องมีปิด <laughs> เขียนวงเล็บนี่ไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน อันนี้แหละก็คือตอนที่อยู่ม.4 ก็คือเราจะได้เขียนในลักษณะนี้นะคะ นี่คือเป็นแบบการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ถ้าใครเข้าใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเนาะต่อไปไปดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้เขียนแบบบอกเงื่อนไข แบบนี้จะค่อนข้างที่จะยากกว่าแบบที่แล้วนะคะ นี่ เขามีเซตแบบนี้มาให้จำได้หรือเปล่าเอ่ยเซตที่ทุกคนเห็นที่ครูไฮไลท์สีเขียวๆนี่เขาเรียกว่าเป็นเซตแบบ แจกแจงสมาชิกมาแล้วนี่เห็นไหม มีคอมมาขั้นนะคะอันเนี้ยแบบแจกแจงสมาชิกที่เนี้ยเราจะเอาแบบแจกแจงสมาชิก นะคะมาเขียนแบบบอกเงื่อนไขทีเนี้ยการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ จริงๆมันเขียนได้หลายแบบนะทุกคนนะเดี๋ยวคุณครูจะไปทีละ step นะคะการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะเราจะใช้ตัวแปรนะคะทุกคนแทนสมาชิก นะคะแทนสมาชิกของเซตเนี่ยแล้วบรรยายสมบัติหรือเงื่อนไข นะคะยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะข้อแรกเลยนี่นะคะ เซตมีสมาชิกก็คือมี1มี3มี5มี7มี9นะคะเขียนวงเล็บไว้เหมือนเดิมค่ะนี่แบบนี้ แล้วเราจะใช้ตัวแปรแทนสมาชิกอ่ะครูให้เขานิยมเป็น x เนาะ จะใช้ ตัวแปรเป็นอะไรก็ได้นะคะแต่ว่านิยมเป็นตัว x เหมือนเดิมทีเนี้ยสัญลักษณ์ถัดไปนะคะก็คือสัญลักษณ์ขีดแบบนี้ อันนี้อ่านว่าโดยที่นะคะ x โดยที่ตัวนี้เป็นการแบบ บอกเงื่อนไขนะคะหรือว่าอธิบายสมาชิกนี้นะคะเนี่ยอ่านว่า เซตนี้ชื่อว่า x โดยที่ x เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เราจะอาจจะเขียนว่า x เป็นจำนวนที่ทุกคนเห็นเป็นจำนวนคี่ไหม เป็นจำนวนคี่ แล้วก็เป็นคี่บวกนะคะเป็นจำนวนคี่บวกที่มันน้อยกว่าอะไรเอ่ยน้อยกว่า10นะคะเราก็สามารถเขียนได้เลย x นะคะโดยที่นี่อันนี้อ่านว่าโดยที่ x เนี่ย เป็น จำนวน คี่บวกนะคะ ที่น้อยกว่า10จบแล้วทุกคนนี่คือการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะทุกคนทีนี้นะคะทุกคนมันจะมีวิธีการเขียนอีกวิธีหนึ่ง หรือนะคะหรือ เดี๋ยวขอเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะหรือ นี่ตัวแปร x เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า คือจะเห็นว่าเนี่ย สมาชิกตัวแปรเนี่ยสมาชิกเนาะ x นะคะพวกนี้ก็คือเป็นจำนวนอะไรคะจำนวนเต็มบวก นะคะเราก็บอกเลยว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกนี้ของจำนวนเต็มบวก แบบนี้ ทุกคนงงแล้วสิสัญลักษณ์นี้มาได้ยังไงคะคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายในคลิป ถัดจากนี้อยู่เนี่ยสัญลักษณ์นี้หมายถึงคำว่าเป็นสมาชิกของนะคะเดี๋ยวคุณครูขอเขียนให้มันสวยๆก่อน อ่ะไม่สวย นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นสมาชิกนี้จะเขียนแบบตัวแบบนี้ นี่จื้อมานี่มันอ่านว่าเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกตัว z เนี่ยแทนจำนวนเต็มบวกนะคะทีนี้ เครื่องหมายนี้ก็โดยที่เหมือนเดิมทีนี้บอกว่าอันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วซึ่ง ก็อธิบายเพิ่มอีกนะคะเป็นจำนวนเต็มบวกคือโดยที่ x เนี่ย เป็นจำนวนอะไรคะต้องเป็นจำนวน คี่นะคะ เป็นจำนวนคี่ เราจะบอกว่าตั้งแต่ก็ได้ตั้งแต่1นะคะ นี่ตั้งแต่1ตั้งแต่1ไปจนถึงอะไรคะถึง9เรียบร้อย คำว่าตั้งแต่เนี่ยคือนับ1ด้วยนะคะ วงเล็บนี่ไม่ค่อยสวยนะคะทุกคนนี่นะคะก็คือเป็นสมาชิกของนะคะเดี๋ยวอธิบายในคลิปถัดไปอันนี้คือบอกว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกนะอะไรอย่างนี้นะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือ x เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นแหละได้ทุกตัวเลยแต่ว่ามีเงื่อนไขว่า x ต้องเป็นจำนวนคี่ นะคะตั้งแต่1ถึง9แบบนี้นะคะต่อไปไปดูข้อที่2ข้อที่2ใส่วงเล็บไว้เหมือนเดิม ก็เป็น x เหมือนเดิม โดยที่ อธิบายเลยทุกคนทีนี้จะเห็นว่าคืออันนี้ง่าย อันนี้คือมี0แล้วก็1 2 3เป็นนี้มันเป็นเซตของจำนวนอะไรคะจำนวนเต็มดังนั้นเราสามารถเขียนได้เลยว่า x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มจบเลย นี่ จบแล้วนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเครื่องหมายนะคะโดยที่นี้นะคะสำหรับข้อที่2ต่อไปค่ะเดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายดีกว่าเนาะในการเขียนเงื่อนไข ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเห็นว่ามี10 20 30แล้วก็จุด3จุดไปเรื่อยๆนี่ก็คือว่า ทุกคนน่าจะคาดเดาได้หลังจาก30ก็จะเป็น40 50 60 70ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เขียนเลยทุกคนx ก่อนโดยที่ x เป็นอะไรเอ่ยทุกคนว่า คือจะเห็นว่าเลขทุกตัวเนี่ยลงท้ายด้วยเลข0แปลว่า10มันหารลงตัวนะคะแปลว่า x ในที่นี้ต้องเป็นสมาชิกในพวกนี้ต้องเป็นแบบว่าต้องหารด้วย10ลงตัวนะคะเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า x โดยที่ x นะคะหารด้วย10ลงตัวนี่เขียนง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน หารด้วย10ลงตัวจบแล้ว นี่ อันนี้คือการเขียนบรรยายนะคะโดยการบอกเงื่อนไข นะคะหรือทุกคนอาจจะเขียนอย่างอื่นก็ได้นะเดี๋ยวครูพาลองเขียนอีกแนวนึงก็คือนี่ x นะคะทีนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับข้อที่1นะคะ เราจะบอกไว้ก่อนว่าตัวเลขที่เป็นสมาชิกในที่นี้เป็นจำนวนอะไรเอ่ย จะเห็นว่า10 20 30นะคะเป็นจำนวนนับ นะคะเป็นจำนวนนับหรือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เป็นจำนวนนับแล้วก็ใส่สัญลักษณ์จำนวนนับสัญลักษณ์ก็เป็นตัวนี้ นะคะ นี่ ชืบมาแบบนี้ นี่จะขีดมาแบบนี้เนาะอันนี้คือสัญลักษณ์เป็นสมาชิกของจำนวนนับเนาะโดยที่ x นะคะ x เท่ากับนี่เราจะเขียนไว้ได้เลย x เท่ากับในที่จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ10 20เนาะก็เท่ากับ10เลยคูณกับ n สมมุติว่า n เป็น1นะคะคูณกับ1 10คูณ1ก็เป็นเท่าไหร่คะก็เป็น10ต่อไปถ้า n เป็น2 10คูณ2ก็เป็น20อย่างเงี้ยถ้า n เป็น3 10คูณ3ก็เป็น30ใช่เลยดังนั้นเราก็สามารถเขียนแบบนี้เลยและอย่าลืมนะคะเราต้องบอกด้วยว่าตัว n เล็กในที่นี้คืออะไร แล้วก็บอกว่า n เมื่อกี้เป็น1 2 3เนาะ n ก็คือเป็นจำนวนอะไรคะเป็นจำนวนนับเราก็เขียนเลยค่ะ และ n เป็นจำนวนนับ นี่นะคะ จบแล้วนะคะนี่ก็คือการเขียนนะคะทุกคนการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของความหมายของเซตนะคะแล้วก็ การเขียนเซตก็มีทั้ง2แบบนั่นเองนะคะสำหรับคลิปแรกก็มีประมาณนี้ต่อไปนะคะไปดูตอนที่2นะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามในตอนที่2นะคะตอนที่2คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องของการนับนะคะการนับสมาชิกอยู่ในเซตนั้นว่ามันมีกี่ตัวเอ่ยนะคะแล้วเรามีวิธีการนับยังไงแล้วมาพูดถึงเรื่องของชนิดของเซตนะคะยังไงก็ฝากติดตามในตอนถัดไปนะคะทุกคน วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ